ราชวงศ์ญี่ปุ่น ซาจิโกะ โซโนะ บาทบริจาริกาในจักรพรรดิเมจิ ซาจิโกะ โซโนะ หรือเป็นที่รู้จักกันในนาม โคงิกุเท็นจิ เป็นบาทบริจาริกาในจักรพรรดิเมจิ สมัยนั้นจักรพรรดิสามารถมีนางสนมหลายนางรับใช้ในราชมณเฑียร และถูกยกเลิกประเพณีหลายเมียในราชสำนักตั้งแต่ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันราชวงศ์ญี่ปุ่นประสบปัญหาการสืบราชสันตติวงศ์เพราะขาดแคลนเจ้านายฝ่ายหน้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เจ้าชายโทโมฮิโตะแห่งมิกาซะทรงเรียกร้องให้มีการรื้อฟื้นประเพณีหลายเมียในราชสำนักอีกครั้ง ซาจิโกะเป็นธิดาของเคานต์โมโตซาจิ โซโนะ ต่อมาได้ถวายตัวเข้ารับราชการฝ่ายใน เป็นนางบาทบริจาริกาลำดับที่ห้าของจักรพรรดิเมจิ ประสูติกาลพระราชโอรสธิดาแปดพระองค์ หลายพระองค์สิ้นพระชนม์เมื่อทรงพระเยาว์ มีพระนามดังนี้ เจ้าหญิงชิซุโกะ เจ้าชายมิจิฮิโตะ เจ้าหญิงมาซาโกะ เจ้าหญิงฟูซาโกะ เจ้าหญิงโนบุโกะ เจ้าชายเทรุฮิโตะ เจ้าหญิงโทชิโกะ และเจ้าหญิงทากิโกะ หลังจักรพรรดิเมจิเสด็จสวรรคตในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ซาจิโกะจึงเข้าไปอยู่กับจักรพรรดินีเทเม พระอัครมเหสีในจักรพรรดิไทโช และมีส่วนร่วมในการถวายการดูแลเมื่อจักรพรรดินีประสูติกาลเจ้าชายทากาฮิโตะ มิกาซะโนมิยะ ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ซาจิโกะถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ขณะอายุได้ เจ็ดสิบเก้า ปี สุสานของเธอตั้งอยู่ภายในวัดไซโกอัง แขวงชินจูกุ กรุงโตเกียว